สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หน้าต่างความคิด podcast รีวิวหนังสือที่ฟังสบายๆ กับผมตรอน อรรถเวชกุลครับ หนังสือที่จะมารีวิวกันวันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินส่วนบุคคล หนังสือที่ผมหยิบมารีวิวนะครับ มีชื่อว่า Talk Money to Me เขียนโดย Kelly Can นะครับ วันนี้นะครับก็จะเล่าถึงตัวอย่างที่สิ่งที่คิดว่าผิดพลาด แล้วก็จะยกตัวอย่างวิธีแก้ปัญหาของเรื่องการเงินนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยครับชอบหนังสือการเงินการลงทุนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟัง ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้เป็นกูรูทางด้านการเงิน แล้วก็ไม่มีใบรับรองด้านการแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่นำข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สรุปบทนำของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าอย่าหาข้ออ้างใดๆมาพูดที่จะทำให้คุณละเลยการดูแลเงินของคุณเองนะครับ ไม่ว่าจะบอกว่าไม่มีเวลาไม่เก่งคำนวณหรือจะผลัดวันประกันพรุ่งนะครับ ขอให้เรื่องเงินเป็นเรื่องของวันหลังนะครับแล้วค่อยมาคุยกัน เรื่องแรกที่ถูกยกขึ้นมาตั้งประเด็นก็คือเรื่องการจะจ่ายสดหรือว่าเครดิตดีนะครับ และตรงไหนที่ทำให้เกิดปัญหาด้านเครดิตนะครับ ข้อผิดพลาดที่1ที่ทางหนังสือยกตัวอย่างก็คือว่าเราออกไปสู่โลกการใช้จ่ายโดยที่ตัวเองยังไม่มีเครดิตที่ดีพอนะครับ สิ่งที่จะต้องทำก็คือเราต้องเริ่มสร้างเครดิตขึ้นมาก่อน จะสร้างอย่างไรเดี๋ยวมาดูตอนที่หนังสือเล่มนี้เสนอการแก้ไขปัญหาให้นะครับ ข้อผิดพลาดที่2ครับ การที่ไม่มีบัตรเครดิตเป็นของตัวเองเนี่ยหรือใช้บัตรเสริมของคนอื่นเนี่ยครับ อันนี้พูดถึงว่าการที่มีบัตรเป็นของตัวเองเนี่ยเพื่อจะได้สร้างเครดิต การที่ใช้ของคนอื่นเนี่ยบางทีเราอาจจะทำให้การใช้บัตรเครดิตของเราเนี่ยครับทำให้คนอื่นเนี่ยประสบปัญหาหรือมีปัญหาได้นะครับจากการใช้จ่ายของเรา ข้อ3ครับปัญหาที่ไม่รู้ว่าซื้ออะไรหรือว่าไม่ทราบว่าการซื้ออะไรที่มีผลต่อการสร้างเครดิตนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็ยกว่าการสร้างเครดิตที่ดีเนี่ยก็มีเรื่องของบ้านและรถนะครับ มาดูวิธีที่หนังสือแนะนำในการแก้ไขปัญหาดีกว่านะครับ ก็การที่จะเริ่มสร้างเครดิตที่ดีเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยครับ อันนี้ติดตลกนิดนึงคือ1ก็ต้องมีบัตรเครดิตเป็นของตัวเองนะฮะ อันนี้เล่ากันขำๆนะครับ แต่การที่จะมีบัตรเครดิตนะครับ ก็ควรจะต้องถามคำถามเหล่านี้ก่อนอย่างรอบคอบนะครับ บัตรเครดิตใบนี้นะครับ มีค่าธรรมเนียมประจำปีหรือเปล่านะครับ เมื่อเราเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะใช้บัตรเครดิตที่ไม่มีค่าธรรมเนียมประจำปีนะครับคำถามต่อไปนะครับว่าก่อนที่เราจะสมัครบัตรเครดิตเนี่ยใบนี้ครับมีอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ การที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงครับเผื่อเราพลาดพลั้งพลั้งเผลอใช้จ่ายแล้วไม่ยอมจ่ายคืนเต็มจำนวนนะก็จะทำให้เราเนี่ยโดนดอกเบี้ยได้นะครับ บัตรใบนี้ครับคำถามต่อไปคือบัตรใบนี้หากนำไปใช้ต่างประเทศจะมีค่าธรรมเนียมในการใช้ที่ต่างประเทศหรือไม่ อันนี้เราก็ควรจะรู้นะครับ เช่นไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวอังกฤษไปเที่ยวสวิสอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเอ๊ะเราไปใช้ที่อื่นเนี่ยมีการชาร์จค่าธรรมเนียมหรือเปล่าอันนี้เราก็ควรจะรู้ ถ้ามีนะครับเราก็ควรจะแลกเงินไปหรือว่าใช้บัตรที่ไม่มีค่าธรรมเนียมในการใช้จ่ายในต่างประเทศนะครับคำถามต่อไปเผื่อบางบัตรที่มี สิทธิ์ดีๆนะครับสิทธิประโยชน์ดีๆเนี่ยก็ลองถามดูว่าบัตรใบนี้นะครับถ้าเช่ารถนะครับไปที่ต่างประเทศหรือว่าขับในประเทศเนี่ยจะมีค่าคุ้มครองเรื่องการประกันรถหรือเปล่านะครับก็เราก็ควรจะถามตรงๆกับพนักงานขายนะครับหรือหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตว่าค่าธรรมเนียมอื่นๆเนี่ยของบัตรใบที่เราสนใจครับมีอีกหรือเปล่าหรือไม่ก็ต้องจ่ายอะไรนอกเหนือจากค่าธรรมเนียมรายปีหรือเปล่านะครับขอให้บัตรใบแรกที่เราทำนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลยนะฮะถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อเป็นการฝึกการใช้นะครับบัตรเครดิตนะครับข้อ3ครับหลักการการใช้บัตรเครดิตที่หลายคนต้องทำความเข้าใจคือใช้จ่ายบนบัตรเท่าไหร่นะฮะก็ต้องจ่ายคืนเต็มจำนวนเท่านั้นนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ควรจ่ายขั้นต่ำเพราะว่าจะเสียดอกเบี้ยในอัตราที่สูงทางที่ดีนะครับวางแผนก่อนใช้นะครับถ้ารูดแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเราจะมีจ่ายนะครับในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะใช้เงินสดแทนบัตรเครดิตก็ได้นะครับเพราะว่าบางร้านอาจจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมในการรูดบัตรนะครับข้อ4ครับเราควรตรวจสอบบัญชีบัตรเครดิตให้เป็นนิสัยนะครับแล้วก็สังเกตรายการที่อาจจะไม่ใช่รายการที่เราซื้อเพราะว่าอาจจะมีการแอบรูดบัตรของเราได้อันนี้ก็จะเป็นข้อระวังนะครับข้อแนะนำในการใช้บัตรเครดิตนะครับข้อ5ครับถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้เริ่มใช้บัตรเครดิตเพื่อสร้างเครดิตของตัวเราเองอย่างระมัดระวังนะครับก่อนที่จะเริ่มใช้บัตรเครดิตนะครับทางผู้เขียนแนะนำว่าเราควรจะมีเงินสักก้อนหนึ่งนะครับเอาไว้สำรองยามฉุกเฉินนะครับหากวันใดเราอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นเราอาจจะตกงานแบบกระทันหันเราจะได้มีเงินก้อนนี้ไว้จ่ายค่าบัตรเครดิตแล้วก็ดำรงชีวิตต่อไปนะครับจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วก็เป็นดอกเบี้ยที่ราคาสูงเงินฉุกเฉินเราควรจะมีเก็บประมาณ 3-6 เดือนของรายจ่ายในแต่ละเดือนนะครับเราควรจะมีเงินเก็บฉุกเฉินก่อนที่เราจะเปิดบัตรเครดิตใบแรกนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำอันนี้เป็นรีวิวสรุปบทแรกของหนังสือคุยเรื่องเงินกับฉันหน่อย Talk Money to Me ขอขอบคุณที่รับฟังหน้าต่างความคิดพอดแคสต์หากคุณชอบคอนเทนต์ดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และบอกต่อเพื่อนให้มาฟังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ